สวัสดีครับทุกคนผมคือป๋าหลาด วันนี้เราอยู่กับ Game A สาม Still Alive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆและมีการบอกอัปเดตนะครับว่าจะมีอัปเดตอะไรนะ มาดูกิจกรรมกันก่อนเลยนะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแชร์ เอส เอ็น เอส ล่วงหน้าการอัปเดตนะ ก็คือ เขาจะให้ทำการแชร์ข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตนะ ถ้าแชร์ครบหนึ่งร้อยครั้งขึ้นไปจะได้ Blue Dia ห้าร้อย นะ โดยสามารถเลือกแชร์ได้เป็น Twitter นะ ที่ผมเห็นส่วนของ Facebook นี่ผมไม่แน่ใจว่าแชร์ได้ไหมนะ ก็คือเขาจะไม่นับยอดการแชร์รีทวิตช่องทาง เอส เอ็น เอส อื่นๆ นอกจากที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ ผมก็จะพาไปแชร์ของเป็นภาษาอังกฤษเลยละกันนะ ตอนนี้ยอดแชร์ หรือรีทวิตอยู่ที่ หกสิบสาม นะ ของภาษาอังกฤษนี่ผมก็รีทวิตไปเป็น หกสิบสี่ เลย และ ส่วนของภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ที่ผมเช็คดูนะ ดูกันตรงนี้เลย จะอยู่ที่ ห้า ครั้งนะก็ประมาณ หกสิบเก้า และใกล้จะถึง หนึ่งร้อย แล้วนะ ก็จะ เป็นกิจกรรมนี้นะ รับ ห้าร้อย บูไดอานะทุกคน ก็สามารถทำกิจกรรมได้ถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะ คราวนี้มาดูการอัปเดต รายละเอียดการอัปเดตครั้งใหม่ จะมีกิจกรรม เล่นแร่แปรธาตุซีซั่นที่หนึ่งนะ ซึ่งกิจกรรมเป็นอย่างไรก็ยังไม่ได้บอกนะ และมีระบบ เปลี่ยนการันตีเซตอุปกรณ์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้บลูไดอาหรือใช้ไดอาหรือเปล่านะ หรืออาจจะต้องใช้แร่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรบอก ก็คือทั้งหมดที่มีเนี่ยไม่บอกเลย แต่ที่เรารู้แน่นอนคือ เพิ่มอุปกรณ์เซตพื้นหลังเทพเจ้าเลเวล สองร้อยยี่สิบ นั่นเองนะ แล้วก็จะมีในส่วนของตั๋วย้ายเซิร์ฟเวอร์กับตั๋วย้ายกิลด์ด้วยนะ อ่า ในกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมาดูที่อาวุธนะที่เราพอจะมีข้อมูลกันก็คือ เข้ามาที่กิจกรรมสมุดภาพอุปกรณ์นะ แล้วก็ตรงนี้แหละจะเห็นว่าไออาวุธเลเวล สองร้อย ที่มันเป็นเซตตัวสี ออกแดงๆเนี่ย แล้วก็พื้นหลังสีชมพูเนี่ย นี่แหละเขาจะเพิ่มอาวุธเซตตัวนี้เข้ามาที่เลเวล สองร้อยยี่สิบ ก็คือจะเพิ่มเข้ามาข้างหน้านี้เอง ก็จะมีน่าจะมีทั้งสองอันแหละเป็นเทพเจ้าธรรมดาและก็เทพเจ้าที่ผ่านการทำอุปกรณ์โบราณนะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆจะมาเมื่อไหร่ ผมบอกได้แค่ว่าไม่รู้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 นะ เพราะว่ามันบอกแค่ว่าอัปเดต coming soon นะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ